เชิญเลยนะครับ เสียงอย่าแผ่วเสียงอย่าแผ่ว สวัสดีครับ สวัสดีฮะ กันและริท ริทและกัน ครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ที่ได้ถูกนำเอานวนิยายมาทำเป็นซีรีส์นะครับ โดยที่ พี่ส้มใหม่แล้วนะฮะเนี่ย พี่ส้มเปลี่ยน3ชุดแล้วนะฮะ
ให้เข้ากับธีมแต่ละเรื่อง
ให้เข้าแต่ละเรื่องนะพี่ส้มนะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จแต่ละเรื่องหมดเลยนะครับพี่ส้มฮะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนขออนุญาตพูดคุยกับพี่ส้มก่อน
ค่ะ
นะฮะ ครับพี่
เริ่มเลย
เริ่มเลยฮะ
เริ่มเลย อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ เรื่อง LastMealUniverse นะคะ เป็นนวนิยายมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือทุกคนสามารถหาอ่านได้แล้วนะคะ โดย ผู้เขียนก็คือรู้จักกันในนามปากกาของรังสิมันหรือพี่หมอแพทนะคะ ซึ่งวันนี้พี่หมอแพทมาร่วมงานกับเราด้วยในวันนี้นะคะ ก็คือจริงๆเราอยากทำปกติของ Very Great เองอะค่ะ เราก็จะทำในเรื่องที่เรา create คิด แล้วก็เขียนบทขึ้นมาเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากลองจับหยิบนวนิยายขึ้นมาทำซีรีส์บ้าง ก็ได้มีการพูดคุยกับ พี่แพท พี่หมอแพทค่ะ แล้วก็มีการเลือกเรื่องหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน
ครับ
แล้วเราก็มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันคือ character เรา มันคือ Very Great มันมีความน่ารัก มันมีความใส ๆ ของมัน แล้วก็มันมีความแปลกใหม่ในเรื่องของ CG ใด ๆ ที่เราจะนำเสนอในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่แพท แล้วก็ได้ หาตัวนักแสดงใด ๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะ จริง ๆ แน่นอนเป็นซีรีส์วายค่ะ เป็นซีรีส์วายแนว feel good เรื่องนี้จะเห็นความโรแมนติก friendly lovely รักกันมากของคู่นี้ เลย
แฟนๆชอบ
แฟนๆชอบค่ะ แต่ว่าด้วยในเรื่องนี้คือต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นคือเราจะไม่มี NC เลย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แต่คุณจะเต็มอิ่มกับเนื้อเรื่องมากๆดังนั้น การที่เราเลือกนักแสดงสักคู่หนึ่งอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคู่ที่ถ้าเราเอามาทำแล้วเขาไม่ได้มี NC อะเราต้องบอกว่ามันเสียของ
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอวกาศขนาดนี้เราก็เลยอยากได้โจทย์คู่วายคู่จิ้นในตำนาน
ฮะ
เราก็คัดเลือกคู่จิ้นในตำนาน
ครับ ชอบคำว่าคู่จิ้นในตำนาน
คู่จิ้นในตำนาน <laughs> แล้ว บังเอิญได้ร่วมงานกับทั้งคู่ แล้วก็ได้พูดคุยกันว่าเฮ้ยถ้าพี่ส้มทำซีรีส์วายอ่ะอยากแจมไหมอยากใดๆไหมคือน้องเขาก็ open ค่ะตั้งแต่ตอนที่เราทำภาพยนตร์ด้วยกันแหละ จนมา develop เรื่องเนี้ยค่ะ แล้วก็มาลงตัวที่ทั้งสองท่านนี้
มาลงตัวที่ทั้งสองท่านนี้ก่อนจะพูดคุยกับนักแสดงนำทั้งสองคน <laughs> คุณต้องทักเขาก่อนเพราะเขาขึ้นมาสองรอบแล้วเหมือนกันนะฮะพี่ตัวนะครับ พี่ตัวหากินอยู่ที่นี่เลยนะฮะ
สองโปรเจกต์ครับ
สองโปรเจกต์ไม่ไปไหนในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ที่แล้วเป็นนักเขียน
ใช่ครับ
โปรเจกต์นี้เป็น
ผู้กำกับครับผม
ผู้กำกับหาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ต้องขอบคุณครับใช่
ใช่ค่ะ คือจริงๆที่เลือกตัวเราเลือกผู้กำกับค่อนข้างหลายคนอยู่ แต่ที่เลือกตัวเนื่องจากว่าเรื่องเนี้ยภาพสวยCG มันมีความแบบเกินธรรมชาติค่ะดังนั้นคือตัวเขาถนัดสายทางด้านโฆษณามาก่อน แล้วก็ภาพสวยก็เลยมาจบที่ตัวค่ะในการ
และภาพสวยจริงๆสวยไหมฮะภาพสวยไหม
โอ้ขอบคุณครับ
ภาพสวยมากแบบ feel good มากดูดีรู้สึกดีมากๆจริงๆเวลาที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ดูแล้วหิวข้าวไหมฮะ
ดูแล้วหิวข้าว
หิว
หิวไหม หิวเลยคนจะกินอะไรอร่อยขนาดนั้น อร่อยจนล้มขนาดนั้นนะฮะเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาพูดคุยกับเขานะครับนั่นก็คือ น้องที่
คุยกับเราจ้ะ
อ๋อโอเคนักแสดงนำเนาะโอเคนะฮะเป็นคู่จิ้นในตำนาน
ครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ริทกันริทถามก่อนว่าตอนที่ทางพี่ส้มติดต่อไปเบอรี่เกรซติดต่อไปรู้สึกยังไงกันบ้างฮะ
ครับ
ผม ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าเป็น นักแสดงหน้าใหม่ในวงการซีรีส์วาย ใช่ใช่ใช่คือได้มีโอกาสร่วมงานกับ Barry Grace แล้วก็พี่ส้มเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะกับโปรเจกต์แบบภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย ก็เล่นกับลิศนี่แหละครับแต่ว่าถ้าใครที่ได้ดูดับแสงระวีเนาะก็จะเห็นว่าแบบ น่าจะออกไม่เกิน5นาทีได้ในเรื่องนั้น
ฮะ
ครับแต่ว่าอันเนี้ยก็เลยมีเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เขาอยากให้ทำเต็มตัวเลยใช่ครับ
ขยายเวลา
แล้วก็ ตอนแรกที่รู้ว่าเล่นกับลิศเนี่ยก็ถามลิศก่อนว่าเฮ้ย เล่นไหมเป็นซีรีส์วายก็มีความแบบ ตกใจหนึ่งว่าเขาติดต่อเราไปเล่นซีรีส์วายเนี่ยนะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
เขาคิดอะไรอยู่
ครับแต่ว่าพอได้ดูเรื่องคร่าวๆอะครับได้อ่านเรื่องแบบนวนิยายคร่าวๆเนี่ยรู้สึกแบบเรื่องสนุกมากเรื่องแบบน่าสนใจมากแล้วก็
ใช่
ยิ่งพอคุยกับลิลลี่บอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นซีรีส์วายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ในภาษา
NC
อินซีเห็นไหมยังไม่รู้เลยแปลว่าอะไร
NC No Children
โน
เออ
ก็คือพ่อเราสามารถดูได้
เออ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ดูได้ก็เลยแบบเฮ้ย
อ่า
ริทเล่น กันก็เล่น
อ่าต่างคนถ้ารับคนหนึ่งรับฉันก็
ใช่ ใช่ก็รับ
รับด้วย
คือปกติริทเขามีงานเยอะอยู่แล้วครับด้วยความที่เขาเป็นหมอ
ใช่ เขาเป็นผู้บริหารเขาเป็นระดับผู้บริหาร
ผู้บริหารแล้วเปิดตอนนี้กี่สาขาแล้ว8สาขาแล้ว
8 สาขาแล้วฮะ
คืออะไรที่ริทเลือกเนี่ยคือริทจะคิดมาแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
และเขาคำนวณค่าตัวแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่
คนนี้
ไม่
เลย
คือเขาไม่ได้คิดเรื่องของเงินทองหรอก
ไม่เรื่ องเงินไม่ได้คิด
อ่า
แต่ก็เรียกไปอยู่นะครับ
คือริทมันมีประโยคนึงที่ผมรู้สึกดีใจมากคือบอกว่าถ้าการเล่นน่ะริทก็เล่น
ล้ อเล่น ใช่
เออ
คือตอนแรก
แล้วผมก็รู้สึกว่า
ทางพี่ส้มติดต่อมาแล้วก็คุยกันไอ้นี่ก็ส่งมาว่าริทเงาไงวะนี่ก็บอกว่าแล้วเงาไงอ่ะก็โยนกันไปโยนกันมา
โยนไปโยนมา
ก็สรุปว่าเอ้ยแต่นี่ว่านี่โอเคที่จะเล่น
เออ
ครับ
อืม
กันโอเคไหมว่าไงอะไรเงี้ยฮะก็ทั้งคู่โอเคก็เลยเล่น
เออ
คือจริงๆเราห่วงแค่ว่า เรื่องมันจะออกมายังไง
อืม
ให้เรามาเล่นซึ่งต้องเป็นคู่
อืม คิดพักรู้ก่อนหน้านี้ไหมว่าต้องเล่นอะไรยังไงไม่รู้เลย
พอรู้คร่าวๆเขาจะมีเรื่องย่อมาให้
อ่
ครับ
ในเรื่องก็จะมีความแบบว่า
า
น่ารักนิดนึงแบบ
อืม
มันไม่ได้ดุเดือดเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบดุเดือดเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกนะ
อืมอืม
คืออย่างเรื่อง
feel good กันนะ
ของน้องๆเนี่ยเขาแบบว่าในซีนเนี่ยเขาให้แบบแค่ประกบใช่ไหมฮะ
อ่า
ของเราเนี่ยข้างในไม่มีแต่ว่าข้างนอกประกบ
ฮะ
อะไรวะ
ยังไงนะอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
อะไรนะ ฮะ
คือข้างนอกผมอะคือข้างนอกผมกับลิฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเล่นกันแบบมา10
ยังไง
กว่าปีแล้วอะครับ
เออ
อย่างที่ใครได้ดูแบบเวลา vlog ของเราอะไรเพื่อนยากอะ
อ่า
คือมันสนิทกันมาก
ก็จะรู้ว่า ใช่ทะเลาะกันแบ่บ
ใช
คือยังนึกไม่ออกว่าพอมาเล่นที่เป็นแบบวายต้องมาจิ้นกันอย่างเงี้ย
เออ
จะเล่นยังไง
เออ
อันนี้คือความท้าทาย
นี่คือความท้าทาย
ใช่ก็คือไม่รู้ว่าคนเราจะต้อง
ใช่ครับ
ใช้ความสามารถพิเศษในการถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมน่ะอินไปกับเราให้ได้ว่าดูมันเป็นคู่กันเพราะว่าชีวิตจริงคือเราดันมีคอนเทนต์
เออ
YouTube ร่วมกัน
ใช่
ครับ
ชื่อว่าเพื่อนยากที่วันๆหยุมหัวกันเล่น
เอออันนี้โปรโมทยูทูบตัวเองได้ป่ะ
มันก็ แน่นอนมัน tie-in เออใช่นะฮะซึ่งวันมันก็แบบหยุมหัวกันเล่นก็แบบว่าอาจจะมีแบบหยอกล้อจิกกัดกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ คือต้องยอมรับว่าเขาอยู่วงการมานานฮะเพราะฉะนั้นเป็นภาพที่เราเห็นจนคุ้นตาชินตาแล้วเพราะการมารับเพราะฉะนั้นการมารับบทบาทตรงนี้มันท้าทายพวกคุณมาก
มันก็
ใช่ครับ
ท้าทายขนาดไหน
ท้าทายขนาด คือ ตอนที่ไม่ได้ถ่ายอะครับเหนื่อยมากเหนื่อยกับอะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าต้องใช้พลังงานคือทะเลาะกันอะไรกันแค่มันหั่นไข่เมื่อกี้เนี้ยไอซีเมื่อกี้เนี้ย
อ่า
มันหั่นกว่าจะเข้าปากมันได้หั่นไม่เข้าขอถ่ายใหม่ครับผมก็บ่นกันอยู่ข้างหลังกล้องนี่
เออ
เมื่อไหร่ไม่ได้วะเสียเวลาเขาอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปปุ๊บ
เออเออ
คุณมากินได้นะอะไรเงี้ยคือมันต้องแบบเชื่อจริงๆว่าเขาเป็นคนต่างดาวใช่ไหม
ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวต่างดาว
เออ
ครับครับอันนี้มุก
เออ
ครับ
เออฉากเปิดตัวคุณจะเทพพูดซะ
เออ
เออไม่มันก็มีอุปสรรคในการทำงานของเราก็มีแบบอ้าวก็ไข่มันเหนียวอ่ะ
ไข่
เออ
ลูกเขย
ไข่ลูกเขยเออ
ไข่ลูกเขย
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้ชื้นมาเลย
ฮะ
ไข่ลูกเขยมันเหนียว
อากาศมันร้อนเหรอเรื่องไง ยังไงฮะกองไม่ได้ดูแลเลยเหรอฮะอากาศมันร้อนหรือไง
ไข่ลูกเขยไม่เหนียว
ไข่ลูกเขยมันเหนียวแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบมันตัดออกยากอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
แล้วก็แบบกว่าจะตัดไข่ได้คือถ้าเป็นแบบน้องๆในกองอื่นๆถ้าเราอยู่ OMG Vampire ใช่ไหมเราก็จะแบบว่าให้กำลังใจกันแต่นี่คือยืนด่าเพื่อนมึงหั่นไข่ภาษาอะไรหั่นแค่นี้หั่นไม่ได้
เออ เออ
กูเสียเวลานั่งรอมืออะไรเงี้ยแบบเนี่ย แล้วพี่จะให้เอาอะไรจิ้น
ความสนิทสนมกันของเขาแต่ต้องทำออกมาให้คน จริงให้ได้เพราะฉะนั้นต้องถามผู้กำกับก่อนฮะว่าจับปูใส่กระด้งขนาดไหนหรือว่ามันหนักหนาขนาดไหนฮะ
จริงใช่
ถ้าตอนที่ไม่ถ่ายเนี่ยครับพี่ๆเขาตลกกันมากตลกจนแบบเขาแกล้งกันตลอดเวลายิ่งมีอยู่ในซีนหนึ่งครับที่แสงมันจะวาบขึ้นมาแล้ว พี่ฤทธิ์จะต้องวิ่งมาช่วย
ฮะ
ตอนนั้นนะฮะผมก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ย มันจะมีอะไรมากกว่านั้นเพราะมันเป็นซีนดูแบบเฮ้ยกึ่งกึ่งกึ่งแบบเราต้องแบบเอาชีวิตรอด
อืม
ตัดภาพอีกที เหมือนจังหวะเขาได้กันนะฮะแล้วแบบ
จังหวะได้กัน
แหมไม่ใช่ท่านั้นพี่
ไม่มีฉากนี้อยู่ในนั้น
พูดอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ
พูดอะไรก็คิดนิดนึงนะฮะ
ขอโทษครับ
ติดใจเรื่องไข่เหนียวแล้วฮะ
อยู่ดีพี่กันก็ กอดเขาเฉยอยู่ดีก็มาโอบเฉยหลังจากก่อนคัดอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ใช่มันจะมี moment อะไรพวกนี้น่ารักน่ารักเยอะมากแล้วจริงๆผมแบบ แอบจะใช้ด้วยแต่อ่ะโอเค
อย่าเลยครับ
พูดไปก่อนดีกว่า
อย่าเลยครับ
อย่าเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน
ครับผม
มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องของอาหาร
อืม อืมอืม
คือเป็นบทบาทที่ผมได้ทำอาหารด้วยนะครับแล้วก็คือปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผมก็เหมือนสนใจในการทำอาหารมากขึ้นแล้วพอรู้ว่าเรื่องนี้เป็นการเขาเรียกว่าโชว์อาหารของประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบข้าวแกงต่างๆหรือว่าแบบอย่างที่เห็นในตัวอย่างครับเราได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ว่าอาหาร
เออ
อาหารไทย
ไทยมันน่ากินขนาดไหนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเรื่องของเราได้ มีโอกาสฉาย
ใช่ จริงๆนอกจากเนื้อเรื่องของเราก็คือเราชูจุดเด่นในการถ่ายทอดอาหารไทยด้วยใช่ครับตอนแรกเขาวางคู่หลักเป็นอีกหนึ่งคู่ไม่ใช่พวกเราเพราะว่าเขากะจะโชว์อาหารไทยเลยคือเขาจะเอาเชฟเอียนเชฟป้อมเนี่ยมาเล่น
เออ เออ มาเล่นด้วยกันเออแต่พอดีไม่ว่าง
คู่กัน แต่ ไม่ว่างคิวไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเรา
ฮะ ใช่ครับนอกจากไม่ว่างแล้วไม่น่าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเลยอ่ะเออ
ใช่
มึงพูดซะกูก็ตั้งใจฟังเลยเมื่อกี้นะ
อ้าวว่าไม่ได้นะอาหารไทยคือซอฟต์พาวเวอร์นะ
ถูกต้องครับ
เออถ้ามันได้โด่งดังขึ้นมาแล้วก็คุณเอ๋ย
แล้วคุณคิดดูสิว่า
ว่า
ฝีมือผมต้องขนาดไหนอะ
เออ
ทำให้เขาแบบว่า ล้มเลิกภารกิจอะที่จะแบบทำลายโลกได้
นี่
คือไม่รู้ว่าติดใจฝีมือหรือว่าติดใจผมกันแน่
มันจะจิ้นเอานะคุณมันจะจิ้นเอานะ
ประโยคเนี้ยกูท่องมาทั้งคืนเลยคันปากมาก
ว้าว
อยากรู้ว่าแฟนๆ
ว้าว ครับ
อยากจะเห็นอะไรในเรื่องนี้จากเราทั้งสองคนบ้างเอาริทก่อน
อยากจะเห็นอะไรเหรอฮะ
อยากจะเห็นอะไร
ถามแฟนสิถามเราทำไม
ใช่ครับ
เดาใจแฟนหน่อยสิ
อ๋อ โอเค นี่คิดว่าหนังเรื่องนี้คง
ซีรีส์
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็น feel แบบเน้นในเนื้อเรื่องของความรักระหว่างคนสองคนขนาดนั้นนะครับแต่การเป็นการเล่าเรื่องถ่ายทอดชีวิตแล้วก็เรื่องราวของอาหารนะครับแล้วก็ความลงตัวกันของคนสองคนที่มันอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนในเรื่องนะครับแล้วมาลงตัวกันอยู่ในบริบทหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะมีความน่ารักอยู่ในระหว่างทางตรงนั้น นะครับซึ่งก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ใช่
ฮะกันบ้าง
ครับก็สิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนๆของกันกับริทจะได้เห็นก็คือเรื่องของความ เซอร์ไพรส์แล้วก็ความแปลกตาที่ว่าไม่เคยเห็นเราสองคนในบทบาทแบบนี้แน่นอนคือชีวิตประจำวันของเราคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เดอะสตาร์13 ปีเต็มๆจะ14 ปีแล้วครับ
นี่
คือเราสนิทกันมากจนแบบว่า คือรู้ไส้รู้พุงหมดทุกอย่างแต่ว่าเรื่องนี้เราต้องเป็นคนที่แบบไม่เคยรู้จักมาก่อนมาจากอีกโลกหนึ่งด้วยมาจากอีกดาวหนึ่งด้วยแต่ว่าต้องมาเจอกันแล้วก็มีสื่อกลางคืออาหารอย่างที่บอกเป็นอาหารไทย แล้วไอ้ความผูกพันในการอยู่ด้วยกันในการทำอาหารกินข้าวด้วยกันเนี่ยผมว่ามันเป็นความน่ารัก ที่มันเป็นความรู้สึกดีๆแล้วผมเชื่อว่าคนที่ได้ดูเรื่องนี้ก็จะมีความแบบรู้สึกอุ่นใจฮีลใจไปด้วยครับผม
ฮะ นะฮะนอกจากภาพจะสวยเรื่องราวจะน่าสนใจแล้วก็เรียกว่าเป็นความท้าทายของคุณทั้งสองคนในการรับการแสดงในเรื่องนี้ด้วยสุดท้ายแล้วจริงฮะให้ทั้งสองคนฝากฮะเรื่องนี้
ฝาก
เอาชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่องชื่อว่า
กำลังใจ
พร้อมๆกันไหมล่ะ ใครผิดโดนวิดพื้น10 ที
โทษนะพี่ส้มใครตั้งชื่อ
เรื่องนี้ต้องคุยกับใครฮะเรื่องนี้ชื่อเรื่องเนี่ยฮะต้องคุยกับใครดี
ยื่นฟ้องตรงไหนได้บ้างยื่นร้องเรียนมันยาวไปจำไม่ได้
คนที่นั่งอยู่ตรงนู้นเลยค่ะพี่หมอแพทย์ใช่ค่ะ
นะฮะอ๋อ อาหารมื้อสุดท้าย
แต่ว่าเรื่อง
พูดพร้อมกันให้พูดพร้อมกัน
เอาภาษาอังกฤษก่อนภาษาอังกฤษก่อน Last Meal Universe
Last Meal Universe อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศ
ฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วยครับเอาละครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเชิญทั้งหมดถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับเชิญครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือเรื่อง LastMealUniverse อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศฝากทุกๆคนด้วยครับขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณมากครับ พี่ส้มนะฮะ3 รอบแล้วนะฮะบนเวทีของเรานะฮะวันนี้ในฐานะผู้บริหารครับ รวมถึงพี่ตัวนะฮะกับหลากหลายบทบาทนะครับ